คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions เริ่มต้นวันใหม่กับพระเจ้า
วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ความคิดกับชีวิตที่ฉลาด อิสยาห์บทที่ ห้าสิบห้า ข้อ แปดถึงเก้า เพราะความคิดของเราไม่เป็นความคิดของเจ้า ทั้งทางของเจ้าไม่เป็นวิถีของเรา พระเจ้าตรัสดังนี้ เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใด วิถีของเราสูงกว่าทางของเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าฉันนั้น
หากเราคิดอย่างชาญฉลาดชีวิตของเราก็จะดีไปด้วยอย่างแน่นอน เพราะเราคิดในใจอย่างไรเราก็จะเป็นแบบนั้น ความคิดของเราเชื่อมโยงกับการตัดสินใจของเราเสมอ เพราะเราต้องคิดทุกครั้งก่อนที่จะตัดสินใจ การตัดสินใจที่ดีย่อมนำชีวิตให้เราสูงขึ้น และการตัดสินใจที่ไม่ดีย่อมทำให้ชีวิตของเราตกต่ำลง เพราะฉะนั้นหากเราอยากตัดสินใจให้ดียิ่งขึ้น เราต้องมีความคิดที่ดีกว่าเดิม มนุษย์เราโดยลำพังย่อมมีความคิดที่จำกัด ต่อให้เราคิดไว้ดีแค่ไหน ความคิดของพระเจ้าก็สูงกว่าความคิดของเราอยู่ดี พระคัมภีร์บอกว่า ความเขลาของพระเจ้ายังมีปัญญากว่ามนุษย์ ในหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบห้า ดังนั้นอย่าพยายามคิดด้วยกำลังของตัวเองเลย ให้เราแสวงหาความคิดของพระเจ้ากันดีกว่า เราสามารถพบความคิดหรือสติปัญญาของพระเจ้าได้ในพระคัมภีร์ การตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆด้วยพระวจนะของพระเจ้านั้น ก็คือการคิดแบบพระเจ้านั่นเอง จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องสะสมพระคำของพระเจ้าไว้มากๆ แล้วเราจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี และอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้า อย่างในโรมบทที่ สิบสอง ข้อสอง เพื่อให้พื้นฐานความคิดและการตัดสินใจของเราทุกเรื่องได้ตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะได้อยู่ในทางและแผนการที่ดีของพระองค์ ซึ่งเป็นทางที่ปลอดภัยและเต็มไปด้วยพระพร ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่เพียงแต่จัดเตรียมพระวจนะของพระองค์ให้เราเท่านั้น แต่พระองค์ยังได้มอบพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ให้สถิตในเราอีกด้วย พระวิญญาณจะเป็นผู้สอนเรา แนะนำเรา สนับสนุนเรา และเสริมกำลังเราให้เข้าใจพระวจนะ และสามารถนำพระคำไปใช้ได้อย่างถูกต้องและเกิดผล เพราะฉะนั้นหากเราอยากมีชีวิตที่ฉลาด เราต้องดำเนินชีวิตกับพระเจ้าผู้ทรงฉลาดกว่ามนุษย์ทุกคน เราใกล้ใคร เราก็จะเป็นเหมือนคนนั้น เพียงใกล้พระเจ้าเข้าไว้ แล้วเราจะมีปัญญามากขึ้นเอง การตัดสินใจของเราก็จะดีขึ้น และการตัดสินใจที่ดีขึ้น ส่งผลให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง
ความคิดและวิถีของพระเจ้าสูงกว่าความคิดและวิถีของเรา พบความคิดและสติปัญญาของพระเจ้าได้ในพระคัมภีร์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงมอบพระวจนะและพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อช่วยลูกให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น ลูกรู้ว่าเป็นการฉลาดเมื่อลูกเดินในพระวจนะของพระเจ้า และเมื่อลูกอยู่ในทางของพระเจ้าแล้ว ชีวิตของลูกจะปลอดภัยและมีพระพรเสมอ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน